ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับจานเซียนนะครับเซียน79 Channel นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาตามต่อนะครับ ตามต่อสูตรหลักสิบนะครับ ที่งวดที่แล้วที่เขาให้ไปที่สูตรเขาให้ไป14นะครับ ออก14ล่างนะครับผม ก็มาดูหลักสิบนะครับ หลักสิบที่เราใช้อยู่นี่มีอยู่3สูตรนะครับเพื่อนๆ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3แล้วก็นำ3สูตรมาคัดเอาตัวเด่นหลักสิบนะครับ เป็นหลักสิบล่างนะครับ เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ ว่างวดนี้เราจะได้ตัวไหนเป็นตัวหลักสิบนะครับ จะได้ชุดหลักสิบกี่ตัวนะครับ ก็สำหรับสูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับเพื่อนๆก็8บวก4บวก5นะครับ ก็คือแสนบวกหมื่นบวกพันนะครับ8บวก4บวก5นะครับ8บวก4เท่ากับ12นะครับ12บวก5ก็เท่ากับ77นะครับ เราก็เอาแค่หน่วยนะครับ ก็คือ7นะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็ร้อยบวกหมื่นร้อยบวก10บวกหน่วยนะครับ0 9 3นะครับ บวกกัน9บวก3เท่ากับ12นะครับ เอา2นะครับเพื่อนๆ ต่อไปนำคำตอบนะครับนำ7แล้วก็2มาบวกกันนะครับ นำ7แล้วก็2มาบวกกัน7บวก2เท่ากับ9นะครับ7บวก2เท่ากับ9นะครับ นำ9ไปบวกแล้วก็ลบเลขคงที่นะครับ เลขคงที่ของเราก็คือ1นะครับ1 9ลบ1เท่ากับ8นะครับ9บวก1ก็ได้0สำหรับสูตรที่1ของเรานะครับ สูตรที่1ของเรานะครับเพื่อนๆ ได้หลักสิบไปที่9 8แล้วก็0นะครับสำหรับสูตรที่1นะครับ สูตรที่2สูตรที่2สูตรที่2 นำรางวัลที่ 1 มาตั้งเหมือนเดิม นะครับ 8เอาใกล้เกินไปนะครับเพื่อนๆต้องขยับลงมาอีกนะครับ 8 4 5 0 9 3 8 4 5 0 9 3 สูตรที่ 2สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ของเราเราต้องหาเลข คู่ก่อนที่จะมาถึง 8 นะครับก็นั่นก็คือ2บวก4บวก6เท่ากับ12นะครับ2บวก4บวก6เท่ากับ12นะครับ ก็2นะครับ2บวก8เท่ากับ0นะครับ2บวก8เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก9 8นะครับ9บวก9เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1นะครับ สูตรที่2ของเราได้หลัก10 2 0 4 9 9 8 1นะครับเพื่อนๆสำหรับสูตรที่2นะครับ10ล่างสูตร3นะครับ10ล่างสูตร3นะครับเพื่อนๆนำตัวเลขรางวัลที่1นะครับมาบวกกับเลขคงที่นะครับเพื่อนๆ ก็8 4 5นะครับ8 4 5นะครับ8บวก1 4บวก1 5บวก1 8บวก1ได้9 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 0บวก1ได้1 9บวก1ได้10เอาแค่หน่วยคือ0 3บวก1ได้4สรุปแล้วนะครับสูตรที่3ของเราได้หลัก10ไปที่9 5 6 1 0 4สูตรที่3 หน่วยล่าง นำ แสนหมื่นพันร้อย ตัวตั้งนะครับ ดึง10หน่วยมา8 9 4 3 8คูณ9 4คูณ3เท่ากับ8 9 72 4คูณ3เท่ากับ12นะครับ9บวก5ได้4 3บวก0ได้3นะครับ8บวกกับอะไรได้4นะครับ แล้วก็4บวกกับอะไรได้3 8บวก6เท่ากับ4 4บวกกับ9นะครับ ก็จะเท่ากับ3หลักหน่วยก็ได้ไปที่2 6และก็9เป็นหลักหน่วยล่าง นะครับ30 ธันวาคม ปรับชุดเต็มร่างนะครับเพื่อนๆแอดก็ได้จับเด่นออกมาแล้วนะครับหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามาหลักหน่วยนะครับของเราก็คือ0นะครับ ซึ่งสูตรมันให้ออกมา2 6 9นะครับ แอดก็ดึง0เข้ามานะครับเป็นตัวเสริมนะครับ ก็จะได้เลขอยู่5 4 20นะครับเลข20คู่นะครับ สำหรับ ชุดเต็มล่างของเราก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มีอยู่ 20 คู่นะครับ 30 ทค 65